พาไปในเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ พาไปตราดค่ะ ท่องเที่ยวตราดค่ะ ตอนนี้ก็มีการเคาะโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ตามโครงการท่องเที่ยวรูปแบบพิเศษ เกาะช้างโมเดล Together มาตราดง่ายนิดเดียวเที่ยวให้สง่าค่ะ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็ได้เปิดโครงการท่องเที่ยวรูปแบบพิเศษเกาะช้าง Together มาตราดง่ายนิดเดียวเที่ยวสง่าดได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย สิบเอ็ด สิบเอ็ด ค่ะที่ททท.สำนักงานตราดสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราดสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราดและสมาคมโรงแรมรีสอร์ทจังหวัดตราดได้ร่วมกันจัดขึ้นนะคะ พร้อมทั้งได้มอบประกาศนียบัตรสถานประกอบการท่องเที่ยวที่ได้รับมาตรฐานชาพลัส จำนวน แปดสิบเอ็ด ราย ณ บริเวณศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราดค่ะ สำหรับโครงการท่องเที่ยวรูปแบบพิเศษ เกาะช้าง Together มาตราดง่ายนิดเดียวเที่ยวให้สง่าดเป็นการส่งเสริมและก็สนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเกาะช้าง โดยนักท่องเที่ยวค่ะ สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวยังจังหวัดตราดได้ง่ายๆ เพียงท่านแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน ผลการตรวจ เอ ที เค หรือ พี ที ซี พี อาร์ ทั้งนี้นะคะมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่ท่องเที่ยวของจังหวัด ก็คือสนับสนุนให้ผู้ประกอบการดำเนินการตามมาตรฐานชาและชาพลัสที่สำคัญประชาชนในเกาะช้างต้องได้รับวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายศักดิ์สิทธิ์มุ่งการ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดได้บอกว่าได้มีการจัดทำแคมเปญ สิบเอ็ดสิบเอ็ด
วันนี้เราได้เปิดโครงการสิบเอ็ด
โดยเมื่อนักท่องเที่ยวจองเข้าที่พักหนึ่งคืน
ซื้อ หนึ่งคืน
จะได้เพิ่มฟรีอีกหนึ่งคืนค่ะสำหรับผู้ที่สั่งจองในวัน
ค่ะ
ระยะเวลา
ที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาและก็จะได้ใช้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยค่ะ
อือหือเป็นยัง
วันนี้เราได้เปิดโครงการ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ซื้อหนึ่งคืนพักเพิ่มอีกหนึ่งคืนนะครับ ระยะเวลาในการ จองคือภายในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เท่านั้นนะครับ จากเวลาตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาวันนี้ครับครับ ก็ เชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้ามาเที่ยวจังหวัดตราดนะครับ ตราดมีอะไร ที่วิเศษ สนุกสนาน มีบรรยากาศที่สดชื่นนะครับ